อยากได้รถเก๋งพรีเมียมสมรรถนะดีๆ ไว้ใช้งานในครอบครัวสักคัน คันนี้โฉมไมเนอร์เชนเข้ามาใหม่เลยกับ Camry สองจุดห้า ตัวสปอร์ต รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะเบนซินล้วนนะ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ใครกำลังมองหานะ สองจุดห้า สปอร์ตโฉมไมเนอร์เชนนะคะโฉมนี้นะทำเปรียบเทียบมานะคะ กับตัว สองจุดศูนย์ โฉมเก่านะคะทำมาทดแทนกันนะ อัตราเร่งดีกว่าประหยัดน้ำมันกว่านะคะ ตัวโฉมบอดี้แปลงมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อย ใครกำลังมองหานะคะกำลังเปรียบเทียบอยากได้นะคะ เดี๋ยวนี้ตักพาดูโครงสร้างภายนอกภายใน ห้ามพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องเก๋งพรีเมียมมือสองตั๊กเพชรยนต์นะ วันนี้นะคะตั๊กขออนุญาตพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คัน การันตีโครงสร้างตัวถังให้นะคะ ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ มีรถให้เลือกหลากหลายประเภทนะคะ เก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งกลางนะคะ รถกระบะนะคะ รถตู้รถครอบครัวมีให้เลือกครบเลยนะคะสำหรับวันนี้ตาขออนุญาตพามาพบกับรถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะ คันนี้บอกเลยสภาพสวยมากนะคะ กับ Toyota Camry สองจุดห้า ตัวสปอร์ตคันนี้ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด โฉม Minor Change นะคะ ราคาตั้งขายของเรานะคะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะ ตีกลมๆผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทางร้านมีตรวจสอบสภาพโครงสร้างให้จากบริษัทที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมัน สองร้อยสิบห้า รายการนะคะ เรียกว่าบริษัทชิคนะ รับประกันโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ แถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะ ดอกเบี้ยของเราก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี เริ่มต้นที่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามคุยรายละเอียดนะ ลองยื่นเอกสารกันก่อนได้เลย มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ ตักขออนุญาตพาดูนะ เจ้า สองจุดห้า สปอร์ตโฉม Minor Change คันนี้นะคะ บอกเลยว่าออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะพี่ๆ คันนี้เนี่ยโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ สองจุดห้า สปอร์ตเนี่ยทำมาทดแทนตัว สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ เราก็จะขยับเป็น สองจุดห้า พรีเมียมนะคะ ก็จะไปทดแทนในตัว สองจุดห้า ตัว G นะ บอกเลยว่าบอดี้ใหม่โฉมใหม่นะคะ เราก็เครื่องยนต์แรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมนะคะ ลองดูเดี๋ยวเรามาดูมาลองดูกันเผื่อใครกำลังตัดสินใจกำลังมองหานะคะ ไม่ได้อยากได้ รถที่ขับแล้วรู้สึกว่าตัวบอดี้เล็กนะคะ ต้องจัดคันนี้นะคะ ห้องโดยสารใหญ่บอดี้ตัวรถฐานตัวรถกว้าง ช่วงล่างโครงสร้างแยกอิสระแบบปีกนกยึดเกาะถนนได้ดี เป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ มาให้แล้วเรียบร้อยนะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota สีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขามีเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ มาให้ทั้งหมด สอง จุดนะ สองจุดห้า สปอร์ตโฉมนี้นะ ไฟหน้าของเขานะคะ ให้เป็นตัวไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาให้เลยนะ หลอดแก้วลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อม daytime ไฟหรี่ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ ถือว่าปรับโฉมมาปรับโฉมหน้ามาใหม่ก็พรีเมียมนะคะหรูหรากว่าเดิมเพราะว่าโฉมเดิมจะเป็นแค่ลูกแก้วโปรเจคเตอร์แล้วก็เป็นตัวหลอดไส้ฮาโลเจนนะ ไฟหน้าเป็นออโต้ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้มาให้แล้วเรียบร้อย บอดี้ตัวรถนะคะเหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจน ไม่มีรอยบุบรักยิ้ม รับประกันโครงสร้างให้นะคะ ให้ดูเลยโคมไฟนะ ไม่มีริ้วรอยใดๆสำหรับโฉมนี้นะคะ เป็นตัวเบนซินตัวน้ำมันล้วนนะจ๊ะ กระจกรอบคันนะคะ เป็นกระจกเดิมแท้นะคะ จากโตโยต้าไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะ กระจกบานด้านข้างนะคะ พับปรับเก็บไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ที่ข้างกระจกพร้อมตัว blind spot monitor นะ เซ็นเซอร์กะระยะนะคะ เตือนการแจ้งเตือนวัตถุด้านข้างเนาะระบบกุญแจเป็น smart keyless นะคะ มือจับประตูเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีกับตัวรถเลย พี่ๆสังเกตเลยนะคะ ถ้าเป็นรถไทยแคมรี่เนี่ย ให้ดูตัวคิ้วตัวที่จับประตูนะคะ มันจะมีความพรีเมียมหรูหรานะคะ เขาจะไม่ค่อยติดกันสาดข้างกันนะ โชว์ตัวบอดี้ตัวรถนะ หลังโครงหลังคานะคะ เหลี่ยม slope นะ ขนาดกระทัดรัดพอเหมาะนะคะ ตัวนี้คือรถพรีเมียมนะคะ ในของแบรนด์โตโยต้าแล้วนะ เป็นรถพรีเมียมในของแบรนด์โตโยต้าแล้วด้วยช่วงล่างโครงสร้างนะคะ น่าใช้มากๆ น่าซื้อไปใช้ในครอบครัวนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กของเขาตัวนี้นะแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ดิสเบรกด้านหน้าด้านหลังตัวนี้นะคะ เป็นแบบคีบระบายความร้อน ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้นะคะ แม็กขอบขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ช่วงล่างโครงสร้างทางร้านรับประกันให้เลยนะ เพราะเรามีแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย แล้วก็ตัวบริการรถสไลด์ฉุกเฉินให้นะคะ ได้โปรโมชั่นกันไปแบบจุกๆนะ มาในส่วนของด้านใน ด้านในของเขา เป็นเบาะหนังนะ หนังแบบ soft touch นะคะ หนังตัวนี้อบและสรีระได้ดี แล้วก็ระบายความร้อนได้ดี เป็นหนังแบบนิ่มๆ คนขับด้านข้างนะคะ คนขับปรับได้แปดทิศทางนะคะ เบาะปรับไฟฟ้า ผู้โดยสารด้านข้างปรับได้สี่ทิศทาง ตัวเบาะของเขานะคะ นี่หนังไม่มียับยุยี่นะคะ เบาะสมบูรณ์มากๆนะ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะคะ ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยจนเกินไป แต่ให้ดูให้ดูตัวปีกเบาะนะคะ ว่าใช้งานไม่ได้เป็นคนที่ตัวสรีระใหญ่ๆนั่งบ่อยๆนะคะ พี่ๆ ได้เบาะตัวนี้ไปคือใช้ได้อีกยาวๆเนาะ ในส่วนของโครงสร้างของเขา หัวน็อตแผงประตูนะคะ เสาซีไม่มีร่องรอยการขยับขันไข แผ่นเพจระบุเลขเครื่องเลขถังชัดเจนไมเยียนะคะ ตัวนี้ ผลิตปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ โครงสร้างต่างๆนะ ผลิตปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะ แผงประตูไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะคะ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะ แผงประตูบุด้วยหนังสีดำ คุมโทนตัวเดียวกับบอดี้ด้านในนะจ๊ะ มีไฟส่องสว่างที่เท้ามาให้นะคะ ในส่วนของขอบประตูมียางซับเสียงมาให้ สอง ชั้นนะคะกันเสียงเข้าห้องโดยสารได้ดี ซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างเดิมๆนะ ข้อดีของ Toyota ตักบอกเลยว่าบุ๊กอะไรของเขาไม่ใช่บุ๊กมีเล่มนะคะ เป็นบุ๊กสวิตแจ้งแค่เลขทะเบียน ถ้าไม่ได้เปลี่ยนมาเช็คประวัติเข้าศูนย์ได้เลยกับแจ้งเลขถังนะคะ เช็คจากเลขถังตัวนี้ก็เช็คประวัติศูนย์ได้เช่นเดียวกันเนาะ Toyota ข้อดีจะเป็นแบบนี้นะ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยยับรอยแตกรอยขาดนะ สมบูรณ์มากๆ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้จะมีม่านไฟฟ้านะคะ สามารถปรับควบคุมได้จากพวงมาลัยเนาะอ่ามีในส่วนของแอร์นะคะ ในแถวหลังมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ บอกเลยว่านั่งสบายมากๆ สามคนสบายๆเลยสำหรับคันนี้ถุงลมนิรภัยรอบคัน เจ็ด ใบนะคะ รอบคัน เจ็ด ใบ หน้าจอทัชสกรีน มีกล้องถอยหลังนะคะ ฟังก์ชันออปชันใส่มาให้ครบแล้วนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะ สปอนเมนอาร์คอะไรเงี้ย อยู่ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แกะให้ดูนะคะ เพราะว่ากระดูกงูมันแน่นมากนะ บางจุดก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ถ้าดูรถไม่เป็นอยากพาช่างมาเช็คก่อนซื้อได้เลย เพราะว่ารถคันหนึ่งก็หลักล้านเนาะ ม่านบันแดกด้านข้างมีมาให้พร้อม ฟิล์มลามิน่านะคะ ติดมากับตัวรถยังใช้งานได้ดีนะคะซีลเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ด้านหลังมีตัวล็อกเด็กให้พร้อมนะสำหรับคันนี้ตักว่าสวยน่าใช้นะคะ หากสนใจติดต่อหาตักได้เลยนะ สองจุดห้า Sport คันนี้ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ช่วง add ไลน์ได้นะคะ โทรได้นะ ช่วงล่างของเขานะคะ แยกอิสระแบบปีกนกนะ เป็นแบบ อากันโคลงมาอย่างดีแล้วนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้ สี่ จุดมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ชัดเจนนะคะ Camry โฉมใหม่ๆเนี่ย ตัวฝาท้ายของเขาอ่ะ จะใช้ตัวโช้คช่วยนะคะ มันจะมีสปริงมันจะไม่ดิดปึ้งไปด้านหน้าเลยนะคะ พี่ๆสังเกตนะ มันจะมีความ smooth กว่าเดิมนะคะ ซีลด้านข้างตะเข็บฝากระโปรงให้ดู จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิม ไฟท้ายตีแบนตีโค้ดยี่ห้อไทโคอิโตะนะ เช็คตำหนิได้เลยทุกจุดนะคะ ว่าไม่มีตำหนิใดๆนะ รถแบบนี้จะซื้อก็ต้องดูเยอะนิดนึงนะคะ เพราะราคาค่อนข้างสูงนะ แล้วก็เป็นรถเก๋งในไซส์ของพรีเมียมนะจ๊ะ ในส่วนของด้านในตัวนี้ใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ สามใบขั้นต่ำเนี่ยได้เลยสบายๆเนาะ มียางอะไหล่ให้อยู่นะคะ เครื่องมือแม่ลงแม่แรงมีให้ครบ ด้านล่างนะคะ ไม่มีร่องรอยการเคาะทำสีสนงสนิมขึ้นน้ำขังไม่มีเด็ดขาดนะคะ ได้รถสวยคัดเกรด A ไปใช้อย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของไฟท้ายชุดสีให้ดู ไม่มีช่องไฟนะคะ ระหว่างตัวไฟท้ายกับตัวชุดสีเลยนะ ไม่ได้มีการแกะทำทรงทำสีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ บางชิ้นหลักๆที่ตักเห็นเลยนะคะ จะมีแกะทำสีก็จะเป็นพวกกันชนหน้านิดหน่อยหรือว่าไม่ได้แกะนะคะ เก็บแค่บางชิ้นเท่านั้นเนาะ นี่นะคะเบาะด้านลงด้านหลังนะคะ เนียนกริบเลยนะคะแล้วก็สีเดิมจากศูนย์เนี่ยจะเป็นการชุบสีทั้งคันนะคะอะไหล่ทุกชิ้นจะประกอบเข้าตัวรถนะคะแล้วก็เป็นการจุ่มชุบสีเลยสีมันจะเสมอกันทั้งหมดจากโรงงานนะคะไม่ใช่การแกะพ่นทีละชิ้นนะคันนี้เป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ ใครกำลังมองหารถเก๋งที่นั่งสบายๆสมรรถนะดีๆ Camry เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์นะคะใครกังวลเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดเอาตัวน้ำมันล้วนไปตัวนี้ สองจุดห้า Sport Minor Change นะคะมีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวมุกนะมีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวมุกตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าคันให้เลือกสนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยป่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะนี่ไฟ sport monitor มีที่มุมกระจกมาให้ทั้งสองฝั่งนะในส่วนของเบาะคนขับปรับได้แปดทิศทางนะคะเบาะแน่นๆตึงๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะเบาะหนังสวยเลยนะคะในส่วนของพวงมาลัยพวงมาลัยไม่มีขาดไม่มีลอกนะเป็น multifunction ระบบ cruise control มีมาให้ปุ่ม Engine Start ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้แบบหน่วงเวลาหน้าจอทัชสกรีนนะคะตัวนี้ Air Digital Wireless Charger มีมาให้ครบเลยนะเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮออโต้มีมาให้ครบเกียร์เป็นแบบถุงเกียร์นะคะกระจกด้านหลังปัดแสกออโต้ให้เรียบร้อยด้านหน้าถือว่านั่งสบายมากๆทัศนวิสัยดีเพราะว่ากระจกด้านหน้ากว้างแล้วก็กระจกด้านข้างเนี่ยอ่ะแต่จะบอกว่าด้วย body ของตัวรถเนี่ยกระจกด้านข้างของเขาตรงเนี้ย แผงมันจะค่อนข้างใหญ่นะคะเวลาเรามองด้านข้างมันจะเห็นสุดถึงตัวท้ายรถเลยนะกระจกไม่ปรับเข้าหาองศาตัวรถมากนะคะทำให้มองง่ายแล้วก็เวลาถอยกระจกจะปรับลงนะคะได้องศาของเขาตัวนี้เป็นฟังก์ชันออปชันที่ให้มาเพิ่มเติมนะป่ะเดี๋ยวตักพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กัน มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนขนาดสี่สูบนะคะสองร้อยเก้าแรงม้านั่นเองนะคะพี่ๆ เอ่อตัวนี้แรงม้าเยอะมากๆนะคะทางร้านมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะแบตเตอรี่เปลี่ยนให้เลยนะคะเป็นของใหม่พร้อมใช้รับประกันโครงสร้างตัวถังให้นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำถึงคานด้านหน้าโครงสร้างตัวรถอย่างแน่นอนนะคะตรวจสอบพบเจอนะคะสามารถเอาหลักฐานเอารถมาคืนได้เลยทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นเพราะว่าเราลงประทับในสัญญาซื้อขายให้นะคะตัวเครื่องยนต์ตัวระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบแอร์ทางร้านดูแลให้มีแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ไปเลยซ่อมศูนย์หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรนะคะโครงสร้างต่างๆเดิมนะคะนี่ให้ดูเลยแผง ฝากระโปรงช่องระบายอากาศกลมมนแบบนี้นะคะเดิมจากศูนย์ต้องกลมแบบนี้ไม่หลี่ไม่เหลี่ยมนะคะในส่วนของผ้าสักหลาดแผ่นกันฝากระโปรงก็มีมาให้นะในโฉมที่มันเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยจะได้โชว์ค้ำฝากระโปรงมาให้แล้วนะคะทางเราไม่ต้องค้ำเองเนาะเนี่ยซีลด้านข้างนะคะตะเข็บด้านข้างฝากระโปรงจิกไปเป็นรอยเล็บชัดเจนกันแบบนี้เลยนะคะเหมือนตัวขอบประตูด้านหลังนะคะขอบฝากระโปรงด้านหลังนั่นเองสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้นะออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะมาเป็นมือสองที่เพชรยนต์คันนี้โฉมไมเนอร์เชนเหลือแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน หนึ่งหมื่ ห้าพัน บาทเท่านั้น ใครกำลังมองหารถเก๋งพรีเมียมนะคะสไตล์ผู้บริหารคันนี้โครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ ช่วงล่างแยกอิสระแบบปีกนกนะคะ ความปลอดภัยให้มาครบคัน ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะคะ เซ็นเซอร์กันเตือนด้านหลังหรือว่ากล้องถอยหลังมีมาให้ครบเลยนะ ราคาหันลงไปจากป้ายแดงแล้วนะคะคันนี้ แปดแสนนะคะ ราคาหันลงไปจากป้ายแดงคันนี้อ่ะเจ็ด หกถึงเจ็ดแสนแล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้เราขาย แปดเจ็ดเก้า นะคะ ราคาจริงๆมัน หนึ่งสี่เจ็ดห้า นะคะคันนี้ราคาหายประมาณ หกแสน เจ็ดแสน แล้วนะ สนใจรีบติดต่อหาตักได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะสำหรับ Camry นะ สองจุดห้า Sport คันนี้เนาะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ ที่ Camry คันนี้ สวัสดีค่ะ